รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ and this is English Chit Chat.
English Chit Chat เมาส์ไปเรียนไปไม่มีเบื่อครับ กับตูนวรัตน์และก็นุ่นนัชนันท์เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะอ่ะ
นี่ช่วงนี้ผมชอบงานศิลปะแขนงหนึ่งมาก
โอ
ให้คุณทายให้คุณทาย
้
ดู nature ผมแล้วน่าจะชอบประมาณไหน
งานปั้น
ผิด
งาน paint
ผิด
งาน ทรี ดี
ผิด
งาน N
ผิด เดี๋ยว
อันนี้แน่เดี๋ยว
ไม่ใช่งานศิลปะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
งั้นยอมยอมเฉลยเลยดีกว่า
ชอบงานไม้
อ๋อเดี๋ยวนี้แบบว่า
คือผมรู้สึกว่างานไม้มัน craft อ่ะมันดูเท่มันดูแบบ
อืมอืม
handmade แล้วแต่ละชิ้นมีสไตล์แตกต่างกันไป แล้วมันก็ดูดูอบอุ่นอ่ะ
จริงๆ งานไม้ก็คืองาน work ไม้ wood นะคะ แต่แต่สลับนิดนึง wood working
อ๋อ นี่เรียกอย่างนี้จริงๆโอ่
เออ wood working อานะคะ wood working ก็คือเป็น้งานไม้นั่นเองนะคะ
อ่างั้นวันนี้เราขอพูดถึงเรื่องงานไม้ แล้วก็ศัพท์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ
อือฮึ
กับคำศัพท์น่าใช้ครับ เมื่อกี้นุ่นพูดถึงงานไม้ไปแล้วแล้วช่างไม้อ่ะ
ค่ะ ช่างไม้บางคนตกใจว่า wood working เราต้องเป็น wood worker หรือเปล่า
เออเออใช่ไหม
<laughs> จริงๆ เขามีชื่อเฉพาะเลยก็คือ
อ๋อ
carpenter นั่นเอง
อ๋อ เหมือนแบบชื่อวงดนตรี
อ่าช่างไม้อุ้ยนี่รุ่นเดียวกันเลยนะคะเนี่ย
<laughs> รุ่นคุณพ่อคุณแล้ว Carpenter เนี่ย
เออ เออทันด้วยทันด้วยเออ yesterday once more
ทันอยู่ทันอยู่ โอ้ นั่นแหละฮะเดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์นะ
กลับมาที่งานไม้ของเรา
ครับ
<laughs> นะคะสำหรับช่างไม้ก็จะเรียกว่า carpenter
อืม
ก็ได้นะคะ คล้ายๆกับพวกแบบต้องทำงานร่วมกับ architect
สถาปนิกกันเหรอ
อ่า engineer อะไรพวกนี้คือเขาต้องแบบทำงานร่วมกัน
อ๋อ interior design
อ่าถูกต้องดีไซเนอร์ต่างๆเนี่ยนะคะ
อ๋อ
carpenter ก็เป็นหนึ่งในแขนงของการรังสรรค์สิ่งก่อสร้างขึ้นมาเหมือนกัน
อืม งั้นเรามาดูคำศัพท์ที่ช่างไม้พึงจะรู้ดีกว่า หรือคนที่อยากจะติดต่อกับเนี่ยช่างไม้งานตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
ค่ะ
ต้องมีคำไหนที่เกี่ยวข้องบ้าง
คือก่อนอื่นเลยนะ นุ่นขอถามพี่ตูนก่อน แป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะมาเล่าคำศัพท์
อืม
แล้วทำไมช่วงนี้พี่ตูนถึงอินถึง
ว่ามาเลย
into นะ into ว่าสนใจถึงได้ into งานไม้เหลือเกิน
ผมว่ามันมีเสน่ห์แล้วช่วงนี้ดูพวกหนังสือพวก เว็บไซต์เพจเกี่ยวกับแต่งบ้านเยอะแล้วก็ว่างานไม้มันมันมี
อืมอืม
character เฉพาะตัวแล้วมันทำให้ทุกที่ดูอบอุ่นนุ่มนวลไปหมดเลย
ค่ะ อ่านี่ก็เลยเป็นเหตุผลเราก็เลยอย่างที่บอกนะตกแต่งสตูมีความเป็นไม้เข้ามาด้วยเนอะ
อืม ครับ
เออใช้ได้ใช้ได้
ข้างนอกนี่ก็เป็นไม้หมดเลยนะ
ฮะ
ไม่มีปูนไม่มีเหล็กเลยเนี่ยอยู่ในกระท่อมเลยตรงนี้
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
หลังฉากนี่ไม่มีอะไรเลยนะ
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวทุกคนปิดหนีนะคะเรามีสาระเหมือนกันอ่ะโอเคเมื่อกี้เราจะพูดถึงการแนะนำงานไม้
<laughs> ครับ
อุปกรณ์ก่อนเลยดีกว่านะคะของคนที่เป็น carpenter เนี่ยต้องมีอะไรบ้าง
อืม
นะคะอย่างแรกก็คือต้องมีไม้โอเค
โอ้โหกำปั้นทุบดินมากเลย
ไม่ต้องบอกก็ได้โอเค
ครับ
ต้องมีตะปูนะคะตะปูที่ว่าเรียกว่าอะไร
เออเออไว้ตอก ตะปู
ตะปูตะปู
เออตะปูเรียกว่าอะไร
ก็คือ nail
เล็บเนี่ยเหรอ
nail ที่เหมือนเล็บเนี่ยแหละค่ะ nail เนี่ยก็คือน้องตะปู
อ๋อ
นะคะแอบแวะหน่อยได้ไหมคะมันจะมีสำนวนหนึ่งทุกคนคะ
ว่า
nail แปลว่าตะปูแล้วใช่ไหมคะพอเราบอกว่า hit the nail on the head ถ้าแปลตรงๆก็คือ
ตอกตะปูลงบนมือ
ปะตะปะตะปะตะปูตะปูประตู
ตะปูถูกแล้ว
อ๋อโอเคถูกแล้วตอกตะปูให้โดนหัวมันเลยคือดงเป๊ะเลยแบบนี้ hit the nail on the head เป็นสำนวนภาษาอังกฤษเลย
แปลว่าอะไรฮะ
เวลาที่คุณพูดได้ถูกแป้งมากใช่เลย
อ๋อ
You've hit the nail on the head โอ้โหคุณพูดถูกต้อง
เหมือนแบบตรงประเด็นอืม
ถูกต้องคือพูดได้เป๊ะตรงใจผมหรือสิ่งที่กำลังจะพูดถึงประเด็นนี้ใช่เลย
นี่เป็น idiom หรือเป็นสำนวนนะครับ
ใช่แล้ว hit the nail on the head ก็มาจากเนี่ยนะคะ verb to ตีตะตอกตะปูให้ตรงหัวเป๊ะ
อืม อืมแล้วมีตะปูแล้วมันต้องใช้คู่กับค้อนเนี่ยใช่ไหม
นะคะ อ่าค้อนก็คือ hammer
อ่าอันนี้ง่าย
อ่า hammer นะคะที่ค้อนถัดมาต้องนี่เลื่อย
อืม
อาร์ตอาร์ตอาร์ตก็คือ saw นั่นเอง
อ๋อเหมือนพวกหนังสยองขวัญนะฮะ
saw นะคะ ใช่ saw ชื่อหนังเลย S A W saw นะคะถัดมานี่คนที่เป็นช่างไม้เขาต้องมีโต๊ะนะคะ
อืมอืมอืม
โต๊ะเอาไว้จัดการรังสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาเขาจะเรียกว่าใช่
โต๊ะช่างเนี่ย
workbench นะคะคำว่า bench เนี่ย
อ๋อไม่ใช่ table นะ
อ่าเออใช่มันต้องพิเศษหน่อย
อ๋อ เออเออเออ
workbench เหมือนกับเป็น bench เป็นแบบที่นั่งยกขึ้นมาสูงๆหน่อยก็ให้เขาได้ work
เหมือน feel แบบโต๊ะเขียนแบบ
workbench ใช
อื่ม
อะไรแบบนี้ workbench นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนอกนั้นว่าก็ไม่น่าจะยากแล้วเพราะ
อืม
paint อะไรหลายคนก็คงคุ้น
ก็คือทาสี
ใช่ทาสีถ้าสาวช่างคือทาเนาะ paint นะคะแต่ทีเนี้ยอุปกรณ์ที่เขาใช้ทาเพราะเขาไม่ได้ใช้พู่กันปกติแล้วถ้าเด็กๆเราจะ paint ก็คือใช้
ครับ อืม เออเออเออใช่
brush ใช่ไหมคะ brush แต่ว่าช่างเนี่ยเขาจะใช้
เออ
paint roller
อ๋อเป็นลูกกลิ้งเหรอ
ที่มันอ่าลูกลูกกลิ้งอย่างนั้นนะคะแบบนี้เขาจะเรียกว่า paint roller เพราะมาจากคำว่า roll
เพราะถ้า brush มันจะเป็นพวกแปรงใช่ไหม
ใช่แต่ brush ช่างก็ใช้นะบางทีถ้าเกิดที่มันไม่ได้แบบ
มันเล็กไง
เออเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้
อ่า
brush ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
paint roller โอ้ brush นะคะถัดมานี้ต้องใช้เลยตลับเมตร
อ๋อใช่ไว้ต้องวัดขนาด
ไอเขาเรียกว่า ใช่ที่วัดขนาดนะคะเราเรียกได้เลยว่า tape measure อ่าคำที่น่าสนใจคำว่า tape เนี่ยไม่ยากแต่ measure นั่นแหละ
เม็ด
ไม่อ่านว่ามีชัวร์ เพราะว่าบางคนเห็น M E A M E S U A R เอ่อ S U R E
U R E sure
มีชัวร์
อ่าไม่ใช่
ไม่ได้ ไม่ชัวร์
เพราะมันคือไว้วัดเป็นเมตรเมตรใช่ไหม
ใช่นะคะ มาจากคำว่า measure ที่ว่านี้เนี่ย มันคือ verb to วัดก็ได้
อืม
อย่างเช่น measure your height
ส่วนสูง
วัดส่วนสูงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น tape measure เนี่ย มันก็คือเอาไว้ measure ความยาว the length นะคะ
อืม
คำว่ายาวเนี่ยคือ long เนอะเราใช้ L O N G long แต่ความยาวเราจะเรียกว่า length นะคะ length ก็คือ L E N G T H
ครับผมทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่คู่กับช่างไม้คือกระดาษทราย
ความยาว ค่ะ
เวลาเลื่อยแล้วประกอบแล้วเนี่ยอยากให้มันเรียบเนียนสวยงามก็ต้องขัดมันหน่อย
อ่า ขัดมันด้วย sandpaper
อ๋อ เพราะว่า sand คือทราย
ทราย
paper คือกระดาษโอ้นี้ตรงตัวเลย
ใช่ sandpaper ขออย่างเดียว paper เนี่ยออกเสียงชัดๆนะคะ เพราะว่า paper paper คือกระดาษ บางคนออกเสียง pepper
โอ้
sandpaper
กลายเป็นพริกไทยเลย
พริกไทยทันทีนะคะ sandpaper อีกอันหนึงที่ออกเสียงฝึกออกเสียงสนุกเลยคือคำว่าลวด
อืม
ไอ้พวกเส้นสายทั้งหลายแหละที่เหมือน
อ๋อ
cable อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
หรือว่า rope ถ้าเกิดเป็นลวดอย่างเงี้ยเราจะเรียกมันว่า wire
เหมือน wireless เงี้ยเหรอ
ใช่ wireless ก็แปลว่าไร้ wire ใช่ไหมคะ ไม่มี wire คือไร้สาย
อ๋อ
wireless นะคะแต่ถ้าเกิดว่าสายเฉยๆ
ครับ
ด้วยตัวสายลวดสายเส้นเนี่ย เขาเรียกว่า wire W I R E wire
อืมจะไม่ y เฉยๆจะมี
ต้องมี
wire re ต่อท้าย
ใช่ wire เหมือนคำว่าไฟอะค่ะ
อ๋อ fire
fire ใช่ เหมือนกัน fire wire higher โอ้ยได้หมดนะคะพวกนี้
อืมหลักการเดียวกันจะได้จำง่ายๆนะครับ
อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดไปแล้วเนี่ย คืออุปกรณ์
อืม
ที่ถูกใส่อยู่ใน toolbox อีกทีหนึ่ง
Toolbox ก็คือกล่องเครื่องมือ
กล่องเครื่องมือ ใช่ toolbox นะคะ so toolbox a toolbox ก็คือกล่องที่อุดมไปด้วย tools อุปกรณ์นั่นเองค่ะ
เครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะชออ่าค้อนจะเลื่อยจะตะปูอะไรใดๆก็แล้วแต่
อืม
คือตอนตอนศึกษาเยอะๆเนี่ยเคยพยายามหัดลองทำด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เออแต่เป็นภูมิแพ้แล้วไม้มันจะมีฝุ่นไง
อ้าว อืม
มีฝุ่นแล้วก็ทำไปจามไป
ใช่ใช่
เลื่อยมือโดนมือบ้างอะไรบ้าง
อุ้ยตาย
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไปซื้อหรือไปสั่งประกอบเอาดีกว่านะฮะ
เออ เห็นว่าเพราะงานไม้มันต้องใช้คนที่ต้องแบบมีประสบการณ์มากนะ ไม่ใช่ใครก็ทำได้
อืม จริงๆงานช่างทุกชนิดนะนะมีความยาก
นะคะ ใช่ใครที่เป็นช่างเป็นอะไรเนี่ย คุณจงภูมิใจในงานที่คุณทำอยู่ เพราะว่า โอ้โห พวกเราทำกันไม่ได้เลย
น่านับถืออันไหนๆเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องฝุ่นแล้ว
อืม ค่ะ
มันมีคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องการแพ้อะไรพวกนี้ไหมเช่นเราแพ้อ่าผงไม้
โอเค อ่า
โลหะฝุ่นละออง
โอเคอย่างคำว่าฝุ่น
อะไรอย่างนี้
ฝุ่นละอองที่ส่วนมากคนมักจะแพ้กันเนี่ยนะคะ ก็คือว่า dust
อ๋อ dust ฝุ่น
นะคะ dust ใช่ หรือถ้าเอาแปลตรงๆก็คือ
อืม
dust mites dust mite ก็คือไรฝุ่น
อ๋อ ครับ
M I T E ต่อท้าย dust mite คือไรฝุ่น เพราะนั้นเนี่ยเราจะแพ้กันบ่อยมาก เพราะนั้นเอาคำว่าแพ้ไปดีกว่า บางคนบอก เอ๊ะแพ้เนี่ย lose แน่นอน
<laughs> มัน loser เงี้ยเหรอ
เออ lose เลย เพราะว่า win ชนะ งั้น lose แพ้แล้วกัน
เออเออ เออเหมือนชกกันนะนะ
เออ คนละอย่างกันเราไม่ต้องไป war กับฝุ่น
อืม
นะคะ ไม่ต้องไป war ไม่มีใคร
เพราะสู้ไม่ได้
ใช่
สู้ไปก็แพ้
นะคะ ยังไงก็แพ้คำว่าแพ้เนี่ยเราใช้คำว่า allergy หรือว่า allergic สองคำนี้นะคะ มีความต่างกันนิดนึงคือถ้าเป็น
เออ
allergy เนี่ยนะคะ ลงท้าย g เนี่ยเขาเป็นคำนามเลย แปลว่าอาการแพ้หรือว่าโรคภูมิแพ้
อ๋อครับ
อืมคืออาการแพ้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำ adjective หรือว่าง่ายๆ คือคำคุณศัพท์ที่จะบอกว่าเรามีอาการแพ้นะ เรารู้สึกแพ้กับสิ่งนี้นะ
อืม
จะใช้คำว่า allergic เช่น I am allergic to จุดจุดจุดเช่นพี่ตูนบอกว่าพี่ตูนแพ้ฝุ่น
แพ้ฝุ่น
I am allergic to dust mites หรือว่า
อื
dust เฉยๆก็ได้
ม
อย่างเงี้ยค่ะ
คำนี้จริง ๆ หมวดหมู่เนี้ยเอาไปอธิบายเวลาไปหาหมอก็ได้นะ
ใช่ใช้ได้เลย
เออ คุณแพ้อะไรไหม แพ้ยาตัวไหน
อ่า
ก็ระบุไป
ใช่ I am allergic to อ่ะฝุ่นไปแล้วใช่ไหมคะ อาจจะแพ้ซีฟู้ดแพ้อาหารทะเลหรือแพ้
อืม
shellfish นะคะ หรืออาจจะบางคนแพ้ pollen pollen คืออะไร P O L L E N นะคะ pollen คือเกสรดอกไม้
อืม คืออะไรครับ? โอ้โฮ
หลายคนแพ้
อา ก็เอาไปอธิบายได้ เผื่อต้องไปแบบที่โรงพยาบาล หรือไปที่ร้านขายยานะครับ
อืม
มาดูการใช้รูปประโยคกันบ้างดีกว่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของงานไม้ในช่วงประโยคน่าจำครับ วันนี้เนี่ยอยากจะแนะนำเผื่อคุณผู้ชมที่เป็นช่างเป็นช่างแล้วมีลูกค้าต่างประเทศมาติดต่อ
ค่ะ
อุ๊ย เห็นฝีมือคุณโชว์สวยงามเหลือเกิน อยากจะออเดอร์
ค่ะ
โต๊ะตัวนี้ เก้าอี้ตัวนี้ หรือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้เนี่ย แล้วเราอยากจะแนะนำตัวเองว่าเราเป็นช่างไม้ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง
อ
เราจะบอืกยังไงดี
ม โอเค เมื่อกี้เราพูดกันไปตอนต้นว่า carpenter ใช่ไหมคะ
อืม
วิธีการอธิบายว่าเราทำหน้าที่นี้หรือทำเรามีอาชีพนี้ I am a อย่าลืม a คือร้อยทั้งร้อยส่วนมากเราจะลืมกันว่าคนไทยไม่มี a and the เนอะ
อืม
I am student ไปเลยอ้าวลืม
I am carpenter
อ่าเราต้องใส่ a เข้าไปด้วย I am a student I am a teacher I am a carpenter
ครับ อืม
นะคะ ต้องใส่ a เข้าไปด้วยก็จะแปลว่าเราคือช่างไม้ เราเป็นช่างไม้นั่นเอง ต่อด้วยเอาคำว่าอะไรดีรับงานออกแบบทุกชนิด ออกแบบไม้นะคะ เราสามารถบอกได้ว่า I customize
อื
any woodwork
ม ใด ๆก็ได้เลย
customize
เราทำได้หมด
ใช่เดี๋ยวนี้เขานิยมกันนะคำนี้ customize เนี่ยนะคะ
อา ใช่ๆ
คือการทำอะไรให้ตอบโจทย์ตามแต่ละบุคคลแต่ละเจ้าเลย customize เป็น
อืม ใช่
verb ได้นะ I customize any woodwork ทุกแบบเลยแบบไหนก็ได้
อืม ซึ่งเดี๋ยวนี้คนก็จะชอบงานที่เป็นลักษณะ specific ของคนนั้น
อืม
ๆ สร้างมาเพื่อเราคนเดียว
ใช่
ลูกค้าจะรู้สึกเป็นคนพิเศษมากขึ้น
ถูกต้อง หรือจะบอกก็ได้นะคะว่าจุดจุด is my job
ครับ
จุดจุด is my thing ก็คือสิ่งนั้นน่ะเป็นงานผมเลย สิ่งนั้นนี่ผมถนัดเลยอย่างเงี้ยอ่ะพี่ตูนเนี่ยสมมติพี่ตูนบอกว่าถนัดงานไม้
อืม อืม
yeah woodworking is my job
อื ม
Woodworking is my thing.
โชว์ไปเลย
โชว์เลยว่าเนี่ยคือ thing ของผมนี่คือความถนัดผมเลยอย่างเงี้ย
อืมงั้นในทางกลับกันถ้าสมมุติเราต้องไปติดต่อกับช่างไม้ที่ที่เป็นฝรั่งเงี้ย
ค่ะ
แต่เราชอบงานเขาอะ
อ่า
เราอยากให้เขาออกแบบตู้เก็บพวกของตั้งโชว์ของที่ระลึกอะไรของเราอย่างเงี้ยเราจะอธิบายกับเขายังไงดีให้ทำตามโจทย์ที่ต้องการ
โอเค เอาคำว่าสนใจก่อนแล้วกันนะคะ สมมติเราไปเห็นงานของเขามาแล้วสนใจอ่ะจะบอกให้รู้ก่อนว่าเราสนใจในงานของเขา
อืม
เอาคำว่า interested in ไปใช้ค่ะ
อ๋อ
I am interested in จุดจุดจุดเช่นสมมติ
อืม
I am interested in your สิ่งนี้ your อะไรก็ว่าไปนะคะ สมมติเขาทำแจกันได้สวยมาก I'm interested in your vase อย่างเงี้ยหรือ
อืม หรือ your desk
ใช่ your desk your table your chair ผมสนใจสิ่งนั้นของคุณนะคะ หรือจะบอกว่า I'm interested in building a, a wooden souvenir cabinet ก็คือผมสนใจในเรื่องที่จะสร้างอะไร
อืม
สมมติเราอยากให้เขาช่วยสร้างตู้ ตู้ที่ว่านี่คือ cabinet
อืมอืม
นะคะ cabinet ตู้ไม้แล้วก็บอกว่า โอเค พี่ตูนคะ I am interested in building a wooden souvenir cabinet
ก็คือเก็บพวกของโชว์ของที่ระลึกต่าง
ตู้โชว์ของที่เป็น wooden ด้วยนะคะ
ๆอืม
wooden นะคะเป็น adjective แปลว่าทำจากไม้
อื
ก็บอกเขาว่าเนี่ยสนใจมากเลยค่ะคุณคะ
ม
แล้วก็ค่อยต่อไปว่า can you please design me จุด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 
อ่าสมมุติว่าการติดต่องานเป็นที่ลุล่วงแล้วทีนี้อยากจะถามต่อเรื่องของราคาล่ะ
ค่ะ อ่า
หรือจะต่อรองเจรจากันเรื่องนี้เราควรจะคุยยังไงกันบ้าง
จริงๆคำว่า how much นี่ง่ายที่สุดเลยนะคะ how much is สิ่งนี้ how much is จุดๆหรือจะบอกว่า
อืม
how much is the cost for this piece ก็ได้ cost ของ piece นี้มันเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
อ๋อราคาของชิ้นนี้ที่คุณออกแบบเนี่ยเท่าไหร่ก็จะสละสล่
ใช
วยมากขึ้น
ถูกต้องนะคะ how much is จุดๆหรือจะใช้เป็นคำว่า what's the price ก็ได้ what's the price for this antique wooden table แบบโต๊ะไม้เก่าแก่เออเพราะ antique แปลว่าเก่าแก่แปลว่าโบราณนะคะเพราะฉะนั้น
โอ้ โบราณตัวนี้อืม
antique wooden table ก็คือโต๊ะไม้ที่เก่าแก่ที่โบราณนี้เนี่ย what's the price for this ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าแล้วที่เหลือก็จ่ายเงิน
ควักจ่ายถูกต้อง
รับของเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของงานไม้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะ ถ้าอยากจะชมย้อนหลังครับ คลิกได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี และชมได้ทุกช่องทางที่ขึ้นหน้าจอด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วครับ English Chit Chat กับตูนและนุ่นลาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ